มาต่อกันครับกับช่วงต่อไปในค่ำคืนนี้ครับยังมีหนึ่งสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำครับนั่นคือการมอบตำแหน่งอย่างเป็นทางการให้กับรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2025 ทั้ง 6 ท่านในวันนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ Fifth Runner Up of Miss Grand Thailand 2025 ครับ ไม่ว่าจะเป็น Miss Grand กาฬสินธุ์ครับ Miss Grand ชุมพร Miss Grand พัทลุง Miss Grand แพร่ Miss Grand สงขลา และ Miss Grand สระแก้ว พวกเธอคือรองอันดับ 5 ทุกคนครับ จะได้รับเงินรางวัล 100,000 บาท รวมไปถึงสิ่งที่กำลังจะสวมบนศีรษะพวกเธอครับ มงกุฎมูลค่า 150,000 บาทครับ ขอแสดงความยินดีด้วยและขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธออีกรอบหนึ่ง ขอเสียงปรบมือให้กับทีมรองอันดับ 5 Miss Grand Thailand 2025 ทุกท่านเลย เราจะได้เจอกับพวกเธอเรื่อยๆครับตลอดทั้งปีนี้ครับและสำหรับช่วงนี้ครับท่านผู้ชมเรากำลังจะถึงวินาทีที่ตื่นเต้นที่สุดในค่ำคืนนี้พวกเราพร้อมไหม เอาละครับ การประกาศ Miss Grand Thailand 2025 กำลังจะเริ่มขึ้นครับขอต้อนรับ 5 คนสุดท้ายของ Miss Grand Thailand 2025 ได้เลย เอาละครับ วินาทีที่บีบหัวใจสุดๆครับ ขอเสียงเชียร์ดังๆฮะจากทุกท่านที่อยู่ในหอนี้หนึ่งครั้งครับ ขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว เราจะประกาศกันนะฮะตำแหน่งต่างๆของทีม Miss Grand Thailand 2025 เริ่มจากรองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2025
กรุงเทพ กรุงเทพ กรุงเทพ
ได้แก่ มิสแกรนด์ กรุงเทพมหานคร ยินดีด้วยครับกับรองอันดับ 4 Miss Grand Thailand 2025 Miss Grand กรุงเทพมหานคร
ไม่ออกอ่ะ
เรามาต่อนะครับกับ รองอันดับ 3 Miss Grand Thailand 2025 ได้แก่
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เลยอ่ะ เชอแบมหรอหรือว่าเชอเอม
ได้แก่ Miss
อย่าอย่าอย่า
Grand
อย่านะอย่าขอนแก่นนะ
ลำพูน ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับ Miss Grand ลำพูนครับกับรองอันดับ 3 Miss Grand Thailand ปีนี้
เล็กก็ปีนี้เนาะ หรือว่า เชเอม หรือเปล่า นับ6ชั่วโมงเปล่าเชเอมอ่ะ
สวยงามครับ ขอบคุณมากครับ Miss Grand ลำพูน เรามาต่อกันทันทีครับ กับรองอันดับ 2 Miss Grand Thailand 2025
อย่าเชเอ็มนะอย่า
รองอันดับ 2 Miss Grand Thailand 2025 ได้แก่ Miss Grand ลำปา นี่คือรองอันดับ2 Miss Grand Thailand 2025 Miss Grand ลำปาง และตอนนี้ เหลือเพียงแค่2ท่านบนเวทีของเราครับ
ขอนแก่น
หนึ่งท่านจะได้เป็น
ขอนแก่น
Miss Grand Thailand ปี 2025
ขอนแก่น
สองท่านนี้ครับสองท่านเท่านั้นครับมงจะลงที่ใครวันนี้ครับขอเสียงเชียร์ดังๆหน่อยรักใครเชียร์ใคร พูดมาตอนนี้เลยครับ จะเป็นใครครับ มิสแกรนด์ปีนี้ครับจะมาจากจังหวัดภูเก็ตหรือว่าจังหวัดขอนแก่นครับ ขอเสียงเชียร์ดังกว่านี้ครับ เชียร์ใครครับ รักใครว่ามาเลย คนหนึ่ง เป็นรอง Miss Grand Thailand อีกหนึ่งคนเป็น Miss Grand Thailand ปี 2025 Ladies and gentlemen, and Miss Grand Thailand 2025 is Miss Grand Miss Grand Miss Grand ภูเก็ต ขอแสดงความยินดีด้วยครับ กับ Miss Grand Thailand 2025 Miss Grand ภูเก็ต เชิญ น้องยินนะครับ มอบมงกุฎให้กับ Miss Grand Thailand ในปีนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนที่สนุกลุ้นและตื่นเต้นตลอดทั้งค่ำคืนอย่างแน่นอน และในสุดท้ายครับเราได้ Miss Grand Thailand ปี 2025 ไปเรียบร้อย ขอแสดงความยินดีด้วยครับและขอเสียงปรบมือดังๆอีกรอบหนึ่งครับให้กับ Miss Grand Phuket Miss Grand Thailand 2025 และแน่นอนครับนั่นหมายความว่า Miss Grand ขอนแก่นครับเป็นรองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand 2025 ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเธอครับ ซึ่งเธอจะปฏิบัติหน้าที่แทน Miss Grand Thailand หากเธอไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของเธอได้นะฮะ สุดยอดครับขอเสียงปรบมือให้กับ Miss Grand ขอนแก่นอีกรอบหนึ่งครับรองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand 2025 นี้ และสำหรับช่วงนี้ครับเราได้ Miss Grand Thailand ไปเรียบร้อย ขอเชิญ เธอ First Walk ครับ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2025 ครับ มิสแกรนด์ภูเก็ตครับ มีความเหมาะสมจริงๆครับกับการที่รับตำแหน่งสูงสุดในค่ำคืนนี้ของเรา เธอจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยครับในการประกวด Miss Grand International 2025 ที่ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพในเดือนตุลาคมนี้เอง อย่าลืมมาส่งกำลังใจครับ ส่งเสียงเชียร์ให้กับเธอนะฮะ กับการลุ้นคว้ามงกุฎ Miss Grand International 2025 คืนวันที่ 18 ตุลาคมนี้ และในวันนี้ครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทีม Miss Grand Thailand 2025 ทุกๆท่านเลย รวมไปถึงขอบคุณผู้สนับสนุน ทุกท่านเลยนะฮะ รวมไปถึง ผู้อำนวยการกองประกวดทั้ง 77 จังหวัดครับห้องเสื้อดีไซเนอร์ทุกท่านครับ ทีมงานทุกคนทั่วประเทศไทยครับ ที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยครับ กว่าจะมาถึงวันนี้จบลงในค่ำคืนนี้ครับ โอ้โห เป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการครับ และค่ำคืนนี้ฮะต้องขอบคุณทาง MGI Hall ของเราครับ แล้วก็ Grand TV ครับสำหรับการถ่ายทอดสดให้กับคนทั่วโลกได้ชม ผลงานครับการ ประกวดนางงามของ Miss Grand Thailand อีกหนึ่งครั้ง เราจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนครับ ปีหน้าฮะ ในปี 2026 ครับ การเก็บตัวนะฮะ แล้วก็ จัดกิจกรรมต่างๆครับ ในเมืองพัทยาครับ Ladies and gentlemen, thank you so much for joining us here this evening. ขอเชิญ สาวๆนางงามของเราครับ จากทุกจังหวัดครับสู่หน้าเวทีครับ และต้องขอเสียงปรบมือ ดังๆ เป็นครั้งสุดท้ายในค่ำคืนนี้ให้กับพวกเธอครับ ขอบคุณมากเลยจาก Miss Grand Thailand 2025 Have a great night ขอบคุณมากครับผม สวัสดีค่ะ
Rain comes following an endless drought to wash away the remnants of all your doubt.